สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SD Gamer นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมโซดิม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Street Racer กันนะครับ ซึ่งผมได้เล่นไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ งั้นไปลุยกันต่อเลยครับ ใช้โปรไฟล์ชื่อว่าโซดิมนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ผมจะเล่นเป็น Quick Race นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวครับ ครับลุยกันเลยครับ เลือกสนาม ซึ่งผมเล่นไปได้แค่สนามเดียว ผมยังไม่ผ่านเลยครับ <laughs> บอกตามตรงครับ <laughs> ผมเลยจะเล่นสนามแรกให้ดูครับ ไปเลยครับ ซึ่งก็นั่นแหละ ผมยังได้แค่คันเดียวครับ ไปต่อเลยครับ ดนตรีมันมาก ตึงโตะตึงตึงโตะตึงโตะตึง ไปเลย ไปเลยครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้โห ช่วงผ่านช่วงชุลมุนไปหน่อยนะครับ โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอีกที เลี้ยวอีกที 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 เลี้ยวอีกทีครับ แล้วก็เลี้ยวอีกที เลี้ยวอีกทีครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่มีใครตามเราได้ครับ ไปต่อนะฮะ เลี้ยวอีกทีครับ โอ้ย เริ่มมึน เริ่มมึนเนี่ย <laughs> ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมมุมสูงนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ เพราะมันจะบังคับแล้วมึนๆหน่อยนึงครับ ซึ่งเกมรถที่ผม ชอบมากที่สุดคือ Need for Speed ครับ ออกขอพอยมันความกากของผมครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบเป็นมุมที่ผมถนัดครับ หรืออีกเกมหนึ่งแบบเป็นที่เป็นเกมตู้ก็ ที่อยู่ตามห้างทั่วไปครับ คุณก็น่าจะรู้นี่ครับ เป็นเกมออกแนวชนหน่อยครับ ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ ไปต่อเลยครับ เลี้ยวครับ เลี้ยวครับ เลี้ยวเลี้ยวอีกทีครับ เลี้ยวอีกทีครับ เลี้ยวอีกทีครับ ไม่มีใครตามเราได้เลยครับ <laughs> ทำไมมันช่างง่ายอะไรขนาดนี้ฮะ <laughs> รู้สึกว่าเราจะเล่นมา2รอบนะครับ ฟิกเลสจะมีอยู่3รอบ โอ้ยโอ้ยเกือบชนนะครับ ขออภัยในความกากของผมครับ ขออภัยในความกากของผมครับ โอ้ยขออภัยในความกากของผมครับ โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวทีครับ โอ้เริ่มมืนละ <laughs> เกมมันสูงเลยผมไม่ชอบโอ้ยชนกูเหรอฮะ อยากมีเรื่องกูเหรอ เลี้ยวทีครับ แล้วเลี้ยวขวาอีกที โอ้โห เจอพวกแล้วโอ้ยเกือบนิดเดียว เดี๋ยวทีครับ รู้สึกเราจะนักว่าวแล้วฮะ ขออภัยในความกลางผมเลยครับ โอ้โหเกือบโดนชน นักว่าวไปได้หลายคันแล้วครับเลี้ยวอีกทีครับ เลี้ยวก็เลี้ยวอีกที ตรงไปเรื่อยๆครับ สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นขออภัยในความกลางผมเลยครับขออภัยในความกลางของผมเลยครับ โอ้ยขออภัยในความกลางผมเลยครับ เริ่มมึนแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเราต้องเล่น คือรอบหนึ่งจะวนอยู่ตรงนี้2รอบนะครับถึงจะครบรอบนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเล่นให้จบฉากนี้ครับ เดี๋ยวที่โอ้โหเกือบ เดี๋ยวทีครับ จะชนะหรือไม่ เฮ้ยขออภัยความกากของผมเลยครับ โอ้ยตาลายอย่างนั้นนะครับเนี่ยผมถึงไม่ชอบเกมแนว นี้สักเท่าไหร่ครับ แต่ที่ผมเล่นให้ท่านผู้ชมดูก็คืออยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่า แบบเกมแนวนี้มีข้อเสียแบบนี้นะเกมแนวนี้ดีอย่างนี้นะ ท่านผู้ชมได้รู้ขออภัยความกากของผมนะ ฟึบชนะแล้วครับท่าน ติดตามคลิปต่อไปเร็วๆนี้ครับบ๊ายบาย